รายการนี้มีบริการคำบรรยายแทนเสียงและบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
กราฟิกถนนเลื่อนไปเรื่อยๆ ด้านหลังเป็นตึกสูงวัด ขึ้นสัญลักษณ์นกสีฟ้า โลโก้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ขึ้นโลโก้หจก. โกรทไอเดีย ขึ้นข้อความเสนอ กราฟิกลิงขับรถไปบนถนน บนหัวล้อมรอบไปด้วยเครื่องหมายคำถาม มือทุบไปที่หน้าจอโทรทัศน์เก่า ขึ้นโลโก้รายการสงสัยไหมเล่า
สงสัยไหมเล่า ทำไมหนังท้องตึง หนังตาก็หย่อน
ผู้ชายสวมเสื้อสีขาวนั่งกินข้าวอยู่ที่โต๊ะไม้ เขากินข้าวแก้มตุ๋ย เขาวางช้อนแล้วดูดน้ำจากแก้ว
เคยเป็นไหมครับ กินอิ่มแล้วง่วงทุกที อาการแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรกันนะ
ผู้ชายเสื้อขาวนั่งสับประงกอยู่ที่โซฟา ดอกเตอร์แพทย์หญิงภาริชาพูด
วลีที่บอกว่าหนังท้องตึงและหนังตาหย่อนเกิดขึ้นได้อย่างไร อันนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เรารับประทานอาหารมื้อหนักๆเข้าไปนะคะ เกิดอาการง่วงนอนหลังจากที่กินอาหารมื้อนั้นๆ อาหารเนี่ยเข้าไป ในกระเพาะอาหารแล้วก็ในลำไส้เนี่ยมันจะเกิดการกระตุ้นการหลั่งสารเอนไซม์บางอย่างเพื่อ ไปย่อยอาหารไปกระตุ้นเป็นวงจรทั้งระบบทั้งร่างกายเกิดการผ่อนคลายขึ้นมา หรือเป็นโปรตีนที่ย่อยเล็กที่สุด ตัวหนึ่งที่เรียกว่าทริปโตแฟน ทริปโตแฟนเนี่ยทำให้ มันเข้าสู่ระบบประสาทแล้วไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างซีโรโทนินขึ้นมา ซีโรโทนินเนี่ยเป็นสารที่ทำให้ผ่อนคลายนะคะ แล้วตัวซีโรโทนินเองในระบบประสาทเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนเป็นเมลาโทนิน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เกิดการหลับได้ การทานอาหารมากๆเนี่ยตัวกลูโคสเองจะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบ หรือว่าไปกระตุ้นให้เกิดสารอักเสบ หรือว่าเรียกว่าไซโตไคน์ขึ้นมาเยอะ ทีนี้เวลาไซโตไคน์หลั่งมาเยอะเนี่ยมันจะเกิดการง่วงนอนแล้วก็ดูเพลียๆเปรี้ยๆไม่ค่อยมีแรงค่ะ คือถ้าสมมุติว่าเราเกิดอาการฟู้ดโคม่าแล้วเนี่ยสิ่งต้องระวังก็คือเราจะง่วงเหงาหาวนอนแล้วก็จะหลับนะฮะ เราก็ห้ามไปขับรถ เราควรจะงีบ สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ไม่กินอาหารประเภทที่มีทริปโตแฟนสูงๆ ก็คือพวกเนื้อสัตว์พวกโปรตีนหนักๆในมื้อเดียวกันนะคะ ก็จะลดภาวะ อาการเกิดง่วงหลังอาหารได้ค่ะ
หากคุณมีคำถามที่สงสัยเราพร้อมไขให้คุณทุกคำตอบเพียงส่งคำถามของคุณมาที่ Facebook Fanpage สงสัยไหมเล่า แล้วเราจะมาไขข้อสงสัยไปพร้อมกันครับ
ขึ้นโลโก้สัญลักษณ์นกสีฟ้า กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ขึ้นโลโก้โทรทัศน์รัฐสภา